คลิปนี้เราอยู่กับเกม Line Ranger เหมือนเดิมแหละ มีอยู่แค่เกมเดียว ซึ่งคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับโคลาโบเรนเจอร์ตัวใหม่กันดีกว่าว่ามันเก่งหรือมันไม่เก่งหรือว่าอะไรยังไง แต่ส่วนมากก็จะเชียร์ให้เปิดแล้วกัน เพราะว่ามันมีความสามารถใหม่มาที่ที่โกงครับ มันสุ่มตายเลยนะ ถ้าจำไม่ผิด เดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมก่อนดีกว่า ก็เหมือนเดิมครับโคลาโบเรนเจอร์อยู่ประมาณหนึ่งเดือน ก็มีอยู่สี่ตัว มีตัวเก่งสองตัว แล้วก็ตัวรองอีกสองตัว ก็เพิ่มโอกาสได้ มีโอกาสได้ตามดวงของแต่ละคน อ่ะ ต่อไปก็คือเป็นการันตีใช่ไหม การันตีสุ่มที่เจ็ดครั้ง สิบห้า แล้วก็สามสิบ อ่า เจ็ดกับสิบห้า เหมือนเดิมก็คือเป็นสุ่มเรนเจอร์อยู่ ส่วน สามสิบ เนี่ยก็จะเป็นการเลือกหีบเรนเจอร์ คือเลือกตัวมาเลยหนึ่งตัวก็จะมีแค่นี้ไม่มีการันตีอื่นแล้ว แล้วก็มีเกียร์แปดดาว ห้าถึงแปด ไม่มั่นใจว่ามีเจ็ดดาวหรือเปล่า หรือมีหกดาวหรือเปล่า อันนี้เดี๋ยวไปดูอีกทีที่เกียร์ แต่ว่าดูของเรนเจอร์ก่อนแล้วกันเนาะ อันนี้การันตีของเกียร์ใช่ไหม เป็นสุ่มๆ แล้วก็เลือกเหมือนกัน อยู่ที่ สิบห้า ยี่สิบห้า แล้วก็ สามสิบห้า ต่างกันอยู่ที่ สิบ ครั้ง อ่า มีดาวเคราะห์โคลาโบเป็นตัว พี ร้อย ก็ถ้ามีทีม พี ร้อย ก็จะสบายหน่อย ทีมผมเนี่ยก็มีทีม พี ร้อย อยู่แล้ว โอเค แล้วมี buff กลุ่มเป็นอะไร buff อันนี้เป็นลดการผลิตเรนเจอร์กับลดแร่ มาเริ่มกันที่ตัวแรกเลย ตัวแรกคือตัวเอกใช่ไหม ไอเรื่องเนี้ย Mob Psycho ใช่ไหม ผมไม่ได้ดูมา ดังนั้นแล้วผมก็ไม่รู้ชื่อ ไม่รู้อะไรเลย ถึงกับเรื่องนี้ก็ไม่อยากพูดเท่าไหร่ เพราะว่าบางทีพูดผิดเนี่ยมันก็จะไปผิดอย่างอื่นด้วยก็เลยแบบไม่อยากพูดเท่าไหร่ ตัวเอกเป็นธาตุไม้สายไหวพริบ อ่า ตัวนี้มีแร่ค่อนข้างที่จะน้อยเลยแหละ มาดู stat มันดีกว่า ตัวนี้ก็เอาที่ร่าง Hyper Max เนาะ อันนี้อิงจากร่าง Hyper Max นะครับ Hyper Max เนี่ยมีค่าโจมตีอยู่ที่ หนึ่งจุดหกแปด ใช่ไหม ดูกัน <laughs> อ่า ใช่ หนึ่งจุดหกแปด ล้าน ถือว่าสูงเลยนะ สำหรับค่าของมันเนี่ย ส่วนเลือดอยู่ที่ ห้า ล้าน ผมมองว่ากลางๆ ไม่ได้ทำมาสูงมากเกินไปนะ ส่วนตำแหน่งยืน สี่ร้อยสี่สิบ ถือว่าไกลนะ ตัวนี้ไม่รู้ว่าจะมาทรงเดียวกับไทกะหรือเปล่า คือตามคลิปที่ผมบอกไปคลิปที่แล้วคือธาตุไม้ลูกรักถูกไหม เขาจะทำตัวธาตุไม้มาเก่งแบบ overpower มากเกินไป อย่างนั้นแหละครับ ตัวนี้เคลื่อนที่ แปดสิบ ถือว่าช้าเลยแหละ ผมส่วนตัวผมคิดว่าช้านะ มันก็อาจจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆ แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีปัญหามากมายสำหรับคนที่มี buff วิ่งเร็วๆอยู่แล้ว อันนี้ก็เป็น ข้อพิจารณานิดนึงว่ามันวิ่งช้ามันอาจจะเข้าตำแหน่งช้าแต่ว่า damage เนี่ยก็ต้องไปดูอีกทีหนึ่งว่ามันจะแรงหรือเปล่าเพราะผมยังไม่ได้เปิดผมรอเพิ่มโอกาสแล้วค่อยเปิดแล้วค่อยทำรีวิวให้ดูแล้วกัน อ่าฮะตัวนี้ cooldown เรนเจอร์ก็คือปกติเลยนะถ้าเป็นร่างเก้าดาวก็เจ็ดวิและธาตุนี่คือน้อยแบบน้อยมากๆตัวอื่นนี่เยอะกว่านี้อีกแต่ตัวนี้มันน้อยแบบ อืมทำมาเก่งแหละ <laughs> ไม่อยากพูดเยอะ อ่ะ skill หนึ่งครับเป็น skill damage damage ยกเลิกทักษะอมตะคือทะลุสร้าง damage สามสิบหกเท่าแล้วก็หยุดยั้ง อะไรเนี่ย หยุดการยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบคือไม่มี ยกเลิก buff แหละยกเลิก buff ล้างพวกนั้นนะประมาณนั้นนะอันนี้ผมก็ไม่ค่อยรู้หรอกส่วนมากคนเล่นเกมนี้ก็เอาแบบ damage หนักๆตัวถึกที่ ยืนได้นานๆประมาณนี้แหละสำหรับเกมนี้ก็ เอาแค่นี้พอ <laughs> ส่วนเอฟเฟกต์แฝงต่างๆเนี่ยก็ยังไม่ต้องสนใจมากมายหรอกสำหรับผู้เล่นใหม่นะหรือผู้เล่นที่เล่นมาแล้วแต่ว่าก็ไม่ได้สนใจอะไรมากเนี่ยก็ไม่ต้องไปสนใจมันหรอก พูดแค่นี้แหละ skill นี้กว้างสามร้อยห้าสิบจุด cooldown skill เจ็ดวิถือว่าต่ำนะทำเล่นไปนะ คือมันต่ำมากอะ cooldown skill เจ็ดวิเนี่ย เออแต่ว่าแบบห้าวิกับเจ็ดวิมันต่างกันไหมมันไม่ค่อยต่างเท่าไหร่แต่มันจะต่างที่สามวิกับเจ็ดวิ เข้าใจไหมคือสามวิคือมันออกแต่ skill อะพวกบาร์มายากลอะไรพวกนั้นอะมันออกแต่ skill อย่างเดียวส่วน เจ็ดวิก็จะมีตีธรรมดาบ้างเล็กๆน้อยๆส่วนห้าวิก็จะแบบ ออก skill เหมือนกันแต่ว่าบางทีก็จะมีติดตีธรรมดาบ้างแต่ว่ามันน้อย ส่วนไอ้เจ็ดส่วนไอ้เจ็ดวิเนี่ย มันก็จะมีตีธรรมดาให้เห็นบ่อยอยู่นิดนึงละกัน skill สองครับเป็น skill buff หน้าป้อมนะ skill นี้กว้างสี่ร้อยจุด cooldown skill แปดวิเลย เอลซ่าตกงานแล้วปะเนี่ย <laughs> เพิ่มการใช้ skill ของทีมเรา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอลซ่ามันยี่สิบตัวนี้มันยี่สิบห้า และ buff กว้างสี่ร้อยยี่สิบจุดด้วยผมคิดว่า เอลซ่าตกงานครับ <laughs> ตกงานจริงๆนะเอลซ่า อ่ะ ต่อไปเป็น buff ความสามารถกลุ่มเป็นโจมตีคิดว่าน่าจะหนักนะโจมตีเนี่ยรอบเนี้ย แล้วก็ skill นี้เป็น skill ลอบสังหาร ก็จะมีแสดงเฉพาะ พี วี พี และ Guild War ก็คือเล่นได้ใน พี วี พี และ Guild War แต่ว่าเอาไปเล่น content อื่นได้นะอย่างเช่น stage จุติ stage อะไรพวกนี้เล่นได้แต่ว่าจะไม่มีความสามารถ hyper ตรงนี้มาช่วยโอเคป่ะเข้าใจตรงกันนะ แล้วก็ความสามารถเก้าดาวก็คือมี Rush Attack มีฟื้นแร่แล้วก็มี ต้านลำนำเฉยๆนะสำหรับเก้าดาวแต่ว่า stack น่าจะพุ่งสูงอยู่แหละ อ่ะ ต่อไปตัวที่สอง ตัวนี้เป็นตัวเก้าดาวเหมือนกันเป็นตัวเทพ มันชื่ออะไรเนี่ย อาจารย์ของม็อบ จำมาเถอะ มาดูที่ stat มันดีกว่า stat ตัวเนี้ย มีค่าพลังโจมตีกาย อยู่ที่หนึ่งล้าน ส่วนเลือดหรือ เอช พี เนี่ยอยู่ที่ สิบเอ็ด ล้าน ผมมองว่า มันไม่ได้สูงขนาดนั้นนะ <laughs> คือบางมายากลมันยังสูงกว่าเปล่าอ่ะ เพราะว่าตัวถึกๆเนี่ยมัน สิบสอง สิบสาม ล้านกันแล้วอะสำหรับ Hyper Max นะ แต่ว่านี่มัน สิบเอ็ด ล้านมันก็ ค่อนข้างถึกแล้วกันผมพูดอย่างนี้ ไม่ได้ถึกมากแต่แบบค่อนข้างถึก อยู่ระหว่างแบบเกือบถึกแล้ว แต่ว่ายังไม่ถึงระดับนั้น อ่ะ พูดอย่างนี้แล้วกัน สำหรับตัวนี้เนี่ยมีตำแหน่งยืนอยู่ที่ หนึ่งร้อย ตัวชนใกล้ได้ไหม ผมมองว่าได้อยู่นะ ไม่ได้แย่ขนาดนั้น ถ้าเกิดว่ามันเกินมาเป็นสักหนึ่งร้อยสิบเนี่ย ผมมองว่าเริ่มแย่แล้ว ถ้าเกิดว่ามันทำมาเก้าสิบเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะใช้ได้ดีเลย เพราะว่าเก้าสิบเนี่ยมันไปทับกับ บางมายากลพอดี มันเป็นตำแหน่งเก้าสิบ มันก็ได้อยู่แหละสำหรับเก้าสิบนะ โอเค ตัวนี้วิ่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด วิ่งกระฉูดเลย ไปเล่น stage วิ่งอ่ะ สบาย <laughs> เอาไปวิ่งเถอะ นะฮะ ก็ แร่อยู่ที่ พันแปดยี่สิบ อืม ผมคิดว่า มันเกือบเยอะไปนะ มันไม่ได้เยอะหรอก เพราะว่า มันมีเกียร์ เจ็ดดาว แปดดาวมาแล้ว มันก็อาจจะลดแร่ได้บ้าง ในจำนวนหนึ่ง อาจจะลดไม่ได้เยอะ แต่ว่า buff เดือนเนี่ยมันคือลด สามสิบเปอร์ใช่ไหม เดือนนี้อาจจะไม่มีปัญหาเท่าไหร่ แต่เดือนหน้าก็ต้องมาดูอีกหนึ่งทีว่ามันจะมีปัญหาหรือเปล่านะสำหรับ ตัวของตัวรองธาตุไฟ ก็ธาตุไฟลูกมีน้อยอยู่แล้วอ่ะ ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากหรอก อืม อ่ะ ต่อไปมาดูที่ skill กันดีกว่า skill หนึ่งเนี่ยเป็น skill damage ไม่ทะลุนะ ลดหลบ skill แล้วก็ลดต้าน skill ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น damage สามสิบเท่า แต่ไม่ทะลุเนี่ยก็บอกว่าใช้ยากอยู่นะ มันเป็นเหมือนกับอะไรนะ เดียนโบป่ะ ตัวนั้นอะเออ <laughs> แต่รู้สึกว่าความสามารถ hyper มันก็จะดีนะ มันเป็นความสามารถเดียวกันไหม เอ่อ อันเดียวกัน รอบสังหาร อ่ะ มาดูที่ skill หนึ่งกันดีกว่า skill หนึ่งก็จะเป็นไม่ทะลุเนาะ เป็น damage ไม่ทะลุ มีกว้างทั้งหมด สามร้อยสี่สิบ จุด cooldown skill แปด วิ เฉยๆนะ skill สองเนี่ยเป็น skill buff หน้าป้อมกว้าง สี่ร้อย จุด แล้วก็ cooldown skill แปด วิเหมือนกัน แปดแปดเลยเหรอ เขียนสคริปต์ผิดปะเนี่ย <laughs> เป็นยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบของทีมเรา แล้วก็ เพิ่มพลังโจมตีกับสร้างเกราะเลือด เฉยๆ buff มันเฉยๆมาก แปดกับแปด เออ ถูกแล้ว ไม่ผิด ตัวนี้เหรอ ตัวนี้ทำมาเฉยๆนะ ผมมองว่าความสามารถก็เป็น buff โจมตีกับลอบสังหาร ก็ต้องดูอีกทีหนึ่งว่ามันจะติดดีหรือเปล่า อันนี้ก็ ไม่แน่ใจไม่ทราบเหมือนกัน มันสุ่มติด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าดาวก็เหมือนกับตัวหลักเลยเฉยๆนะ โอเคไปต่อ ตัวรองธาตุน้ำเป็นสายไหวพริบ ก็ไหวพริบน้ำ โอเคอยู่ ถ้าเกิดเป็นว่องไวน้ำเนี่ย อันนี้ต้องพิจารณาอยู่เหมือนกัน ตัวนี้มีค่าโจมตีกายเดิมอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านในร่าง Hyper Max ส่วน เอช พี เลือดเนี่ยมันอยู่ที่ อ่า ห้าจุดห้า ล้านในร่าง Hyper Max เหมือนกันนะ อันนี้พูดถึงร่าง Hyper Max นะครับ ตำแหน่งยืนอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ ผมมองว่ามัน กลางๆ ไม่ได้ไม่ได้ไอ้นั่นมากขนาดนั้น อาจจะโดน damage ง่ายหน่อยสำหรับธาตุไม้ เพราะว่าธาตุไม้ไอตัวเมื่อกี้มันก็กว้างอยู่เหมือนกันนะ ตัวหลักอะ ไอไอไอเนี่ยไอเนี่ยไอเนี่ยไม่รู้ ไอเนี่ย ชิเกโอะเหรอ ไม่ได้ดูเรื่องนี้ ก็จะไม่พูดเยอะแล้วกัน อ่า ตำแหน่งยืน สองร้อยแปดสิบ ถือว่าเฉยๆ แล้วก็ speed อยู่ที่ เก้าสิบ ถือว่าพอรับได้แล้วกัน ส่วนแร่อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ น้อย บอกเลยว่าน้อยแบบน้อยน้อย อ่า skill หนึ่งเนี่ย เป็น damage ยี่สิบหก เท่า มียกเลิก heal ยกเลิก heal ต่อเนื่อง แล้วก็ยกเลิกอะไรวะ โจมตีเหรอ ลดพลังโจมตีของศัตรู สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ทะลุมันก็หวังผลอะไรไม่ค่อยได้แล้วกัน พูดแค่นี้ skill นี้กว้าง สามร้อย จุด cooldown skill สิบสอง วิ skill สอง เป็น skill buff เหมือนกัน ไม่รู้ buff หน้าป้อมเปล่า ไม่น่า buff ด้วยมั้ง skill นี้ อ่า เพิ่มป้องกันกาย เพิ่ม หลบ แล้วก็เพิ่มต้าน มันมีเกียร์โจมตี skill โดนแน่นอนอ่ะ มันก็เจ็บอยู่นะ เออ cooldown skill ตัวนี้ อ่า ultra สิบสอง hyper เก้า ส่วนความสามารถก็เป็น อะไรครับสุดท้ายเหรอ อ่า ตายแล้วมันจะไม่ตาย ถ้ามันตายแล้วมันจะมีเวลาเหลืออีกเจ็ดวิ ก็เอาไปยืนพวกหอคอยเงี้ยยืนได้แหละ มันคงไม่ได้แย่ขนาดนั้นหรอก ว่าหอคอยมัน หนึ่งและ ปล่อยแร่ไม่ได้เพราะว่ามันหนืดถูกไหม อ่าสองแล้วคือตัวบอสหรือตัวลูกน้องมันเนี่ยมันค่อนข้างที่จะถึกมันตีแรง ดังนั้นแล้วตัวนี้เป็นตัวทางเลือกที่ค่อนข้างที่จะดี อ่ะ มาต่อที่ตัวต่อไปดีกว่าตัวสุดท้าย แต่ว่าไอตัวแจกฟรีผมไม่ได้ สนใจมากนะ <laughs> ตัวแจกฟรีก็พีร้อยอ่ะง่ายๆงงๆแค่นั้นแหละ อ่า ตัวต่อไปเป็นอะไรเนี่ย เทรุกิอ่ะ ปืนว่องไวธาตุไม้น่าสนใจ ทั้งธาตุทั้ง อ่าสายเนี่ย น่าสนใจอยู่ มีพลังโจมตีกาเดิมอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดแปด ล้าน สำหรับร่าง Hyper Max สูงเลยแหละตัวนี้ สูงเลย very very high เลยตัวนี้ อ่า เลือดเนี่ยอยู่ที่ เจ็ด ล้าน ถือว่าสูงเหมือนกัน สูงแบบ สูงมาก ตัวรองทำ stat มาค่อนข้าง over อยู่แล้ว เพราะว่ามันไม่ได้เก่งเหมือนตัวหลักขนาดนั้น อ่า ระยะโจมตีเหรอ มันใกล้ไปไหม สองร้อยยี่สิบเนี่ย มัน มัน มันโดน damage ทุกอย่างเลยนะ เดี๋ยวก่อนนะ มันโดนบากิเตะหายไปเนี่ย เออ มันใกล้ไป มันใกล้เกินอ่ะ แล้วก็ตัวนี้วิ่งอยู่ที่ เก้าสิบเก้า ถือว่ากลางๆแล้วกัน ไม่ได้สูง ไม่ได้ต่ำมาก แร่อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ กลางๆนะ สำหรับผมถือว่ากลางๆมากเลย มาดูที่ skill หนึ่ง skill หนึ่งเป็น skill damage แล้วก็ลดแม่นยำ แล้วก็สร้างความเสียหายของทุกวินาที สิบวิ เป็น damage พิษ เฉยๆแล้วกันตัวนี้ มันไม่ได้ตีหนักขนาดนั้น ถ้าเกิดมันตีสัก สามพันเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย มันค่อนข้างที่จะใช้ได้อยู่เหมือนกัน แล้วก็ skill สองเป็น skill buff skill buff นี่ก็แบบ อ่า เพิ่ม อะไรเนี่ย แม่นยำ skill เพิ่มอัตราใช้ skill แล้วก็ ยกเลิกความเสียหายต่อเนื่อง ยกเลิก damage พิษอะไรพวกนี้แหละ เฉยๆเหมือนกันนะ แต่ก็มีดื้อด้าน เฮือกสุดท้าย ก็เอาไปแท้ง ในหอคอยเหมือนเดิม แค่นั้นแหละ <laughs> ไม่ได้มีอะไรเยอะเลย แค่นั้น ส่วนตัวแจกฟรีก็ตามนั้นแหละ damage แล้วก็ damage อ่ะ เอาไปวิ่งนะ จะได้คะแนนสูงๆกัน ก็ทำเป็น ultra ตัวหนึ่ง hyper ตัวหนึ่ง แล้วก็ไป buff วิ่ง แค่นั้นแหละ โอเค มาดูที่เกียร์ดีกว่า เกียร์ของรอบนี้เป็นเกียร์อะไร เป็นแปดดาวด้วยนะ อ่าฮะยังไม่สุ่มแล้วกัน เดี๋ยวค่อยไปสุ่ม มีแปดดาวกับ เจ็ดดาว สองชิ้น แล้วก็หกดาวหนึ่งชิ้น อ่ะ หมดแล้วสำหรับโคลาโบใหม่ ก็มองว่า เก่งนะ โดยรวมถือว่าเก่งเลย เพราะว่ามีความสามารถใหม่มาเนี่ย มันค่อนข้างจะเก่งอยู่แล้ว และพวก ความสามารถใหม่ พวก gen แรกๆเนี่ย มันจะทำมาเก่งเสมอ บอกไว้ก่อน อ่า อย่างเช่นตัวอะไร รูเดียสเงี้ย หยุดห้าวินาทีอย่างเงี้ย เฮ้ย เปลี่ยนโลโก้ใหม่ได้เหรอวะ <laughs> เพิ่งเห็น เปลี่ยนใหม่ได้ มันเก่งอยู่แล้วไงสำหรับพวก gen แรก อ่ะ ลองเทียบกัน ผมเทียบให้ดูหลายรอบแล้วนะ รูเดียสกับชาแมนคิงเนี่ย gen แรกกับ gen สองอ่ะ อันไหนเก่งกว่ากันก็แล้วแต่ ส่วนเพิ่มได้หนึ่งพันจะเป็นพวกชินจังกับ อ่าอะไรนะ ยาชาฮิเมะก็เทียบกันเองแล้วกันส่วนมากเขาก็ใช้ชินจังกับฮิมาวาริกันมากกว่ายาชาฮิเมะส่วนโทวะเนี่ยมันเป็นตัวข้ามที่บังคับข้ามมันก็ดีกว่าแต่ว่าปัจจุบันนี้ก็คือเอเรนมันมาแทนนั่นแหละ <laughs> มันก็ไม่ใช่หรอกเอเรนมันเข้ามาแทนแล้วก็ ใช้เอเลนกันแหละ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันก็ ลาก่อนครับผมเจอกันครับสวัสดีครับ